ท่านโธตกะทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐขอพระองค์ทรงพระกรุณาตรัสสอนวิเวกธรรมที่ข้าพระองค์จะพึงรู้แจ้งได้ข้าพระองค์จะพึงสงบอยู่ในที่นี้แล โธตกะบุคคลผู้รู้ชัดความสงบใดแล้วมีสติเที่ยวไปอยู่พึงข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้ท่านโธตกะทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ข้าพระองค์ชอบใจความสงบอันสูงสุดนั้นที่บุคคลรู้ชัดแล้วมีสติเที่ยวไปอยู่พึงข้ามตัณหาที่ชื่อว่าวิสัตติกาในโลกได้โธตกะ เธอรู้ชัดธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งซึ่งเป็นธรรมชั้นสูงขั้นต่ำและขั้นกลางเธอรู้ธรรมนั้นว่าเป็นเครื่องข้องในโลกแล้วอย่าได้ก่อตัณหาเพื่อภพน้อยและภพใหญ่เลยโธตกะมานวะปัญหาที่5จบ